สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สการเรียนรู้ออนไลน์โปรแกรม Premere Pro ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้การทำ Speed Ramping กัน เปิดโปรเจกต์ไฟล์เดิม แล้วไปที่ถาดโปรเจกต์ ดับเบิลคลิกเพื่อ Import นำเข้าคลิปตัวใหม่มา ชื่อว่า Lesson สิบสาม Open คลิปตัวนี้มี frame size หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ และ frame rate ยี่สิบห้า frame per sec ดับเบิลคลิกเพื่อเปิด Source Monitor ผมจะขอเปิด Sequence ขึ้นมาใหม่ ดังนั้นเราปิด Sequence เก่าแล้วไปเอาเฉพาะวิดีโอลงมาในถาดว่างเปล่าเพื่อให้เขาเปิด Sequence ขึ้นมาใหม่ กด Alternate ค้างไว้แล้วกลิ้ง เราจะได้ Sequence ที่มี Frame Size และ Frame Rate เท่ากันกับคลิป ชื่อก็เหมือนกัน การทำ speed จริงๆ แล้วเป็นการเล่นกับเวลามากกว่า เพียงแต่ว่า speed มันก็จะมีผลไปด้วย ทำไมถึงพูดว่าเล่นกับเวลา ก็เพราะว่าปกติเวลาเราตัดต่อคลิปเนี่ย ช่วงไหนที่เราไม่อยากให้เห็นเราก็จะตัดออกไปเลย หรืออยากให้เห็นแต่อยากให้มันเวลามันกระชับ เราก็ตัดออกไปเหมือนกัน มันมีวิธีก็คือการทำ speed นี่แหละ ที่เนื้อหายังเท่าเดิม แต่สามารถปรับให้เวลามันกระชับ หรือจะยืดเวลาเพื่อเน้นให้เห็นจุดนั้นนานๆก็ได้ ถ้าเน้นให้เห็นจุดนั้นนานๆ นั่นคือการทำ slow motion แต่ถ้าให้ผ่านตาไปเร็วๆ มันก็คือการทำ speed เร่ง speed เพิ่มความเร็วเนื้อหาขึ้น วิธีการทำครับ เริ่มจากคลิกที่คลิปแล้วไปที่ drop down menu คลิป เราจะเจอคำสั่ง speed and duration หรือว่า control R อีกวิธีก็คือมาคลิกขวาก็จะเจอคำสั่งนี้เช่นกัน คลิก Speed Duration Dialog Box ก็จะเปิดขึ้นมาให้เราปรับค่า Speed อย่างที่บอกแล้วเราจะลองเน้นให้เห็นนานๆ นั่นก็คือการทำ Slow Motion ลดความเร็วลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะ ความยาวเวลามันก็จะเพิ่มขึ้น คลิกโอเคนี่ครับ คลิปเราก็จะยืดขึ้น อ่า อ่ะ เอากลับมาใหม่ กลับเป็นร้อยเหมือนเดิม มาดูคลิปกันก่อน ว่าในคลิปมีอะไร ก็เป็นประมาณนี้นะฮะ ความเร็วปกติ ปึ๊บ นี่คือความเร็วปกติ อ่ะ ทีนี้ เอาจริงละ Speed and Duration ปรับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอาละเมื่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ความยาวก็จะเพิ่มขึ้น คลิกโอเค แล้วดู ทำ slow motion ทั้งคลิปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะช้าประมาณนี้ ถ้าคลิกขวา Speed Duration แล้ว Speed เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คลิกโอเค ดูใหม่ นี่ มันก็จะเริ่มกระตุกแล้ว เห็นไหมฮะ เริ่มกระตุก เพราะว่าอย่างที่เคยบอกตั้งแต่บทแรกๆแล้วว่าถ้าจะทำ slow motion คุณต้องถ่ายที่ frame rate สูงๆไว้ก่อน การที่มันกระตุกก็เพราะว่า จากเดิมใน หนึ่ง วินาทีเรามีอยู่แค่ ยี่สิบห้า เฟรม พอปรับให้มันเป็น slow motion เราปรับไปลดลงเหลือ ยี่สิบ ถูกไหมครับเนี่ย ยี่สิบ ก็เท่ากับว่า ห้า วินาทีเรามีอยู่แค่ ยี่สิบห้า เฟรม หรือจะพูดง่ายๆก็คือว่าเรามีอยู่ ห้า เฟรมใน หนึ่ง วินาที ดังนั้นใน หนึ่ง วินาทีมีอยู่ ห้า เฟรม เขาก็ต้องเอาเฟรมนั้นๆมาฉายซ้ำ มาฉายซ้ำให้ครบ ยี่สิบห้า เฟรม per sec ไง ภาพมันเลยดูเหมือนกระตุก ทั้งๆที่มันก็ ยี่สิบห้า เฟรม per sec นี่แหละ แต่ภายในนั้นช่วงหนึ่งจะมีเฟรมเดิมมาฉายซ้ำ มันก็เลยกระตุก อ่า ถ้าไม่อยากให้กระตุกครับ ถ้าไม่อยากให้กระตุกก็มีวิธี แต่มันก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนกัน ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ นั่นก็คือเราต้องเปลี่ยน time interpolation จาก frame sampling เป็น optical flow คลิกโอเค เห็นไหมครับ สีแดงปรากฏเลย ผมจะขอ render มันสักช่วงหนึ่งแล้วกัน ตั้งกั้นหน้า เพราะว่าไม่งั้นมันจะช้ามาก แล้วช่วงปุ๊บ อ่ะ ตรงนี้ตั้งกั้นหลัง แล้วไปที่ sequence render into out แล้วเรากลับมาดูกัน นี่ครับ หลังจากที่เราทำ slow motion โดยการปรับ speed ลงเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และใช้ time interpolation เป็น optical flow นี่เราก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะ ภาพมันก็ไม่กระตุก แต่เราก็ต้องจ่ายคืนเข้าไปด้วยความคมชัด เห็นไหมฮะ ถ้าเห็นไม่ชัด ซูมเข้าไปสัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ มันต้องมีจ่ายคืนเข้าไป เราไม่มีอะไรได้มาฟรีๆ อ่าดูใหม่ เห็นไหม เห็นไหมนี่ มันเหมือน heat wave อะฮะ นี่ ฟุบ แต่ภาพมัน smooth นะฮะ ภาพมัน smooth แล้วมันก็มี เขาเรียกว่า ghost effect นี่ฮะ เป็นภาพซ้อนขอบขอบเบลอๆเนี่ย นี่ ก็เลือกเอา ถ้าเกิดว่าไปถ่ายมา frame rate ต่ำๆ แล้วมาทำ slow motion เราก็จะสูญเสียเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราได้ถ่ายสัก ห้าสิบ frame per sec หรือ เจ็ดสิบห้า frame per sec เนี่ย ตรงนี้มันก็จะจะน้อยลง แล้วถ้าเราเลือก optical flow เราก็ได้ภาพที่ไม่กระตุก แต่บางคนก็อยากได้ภาพกระตุกเหมือนกัน แล้วแต่ใช้มันมีวิธีให้เลือกนะครับ แต่ที่แน่ ๆ เลยคือถ้าจะทำ slow motion เนี่ยเอา frame rate สูง ๆ ไว้ก่อนได้เปรียบ อ่ะ หวังว่าคงจะเข้าใจ ทีนี้กลับมาคลิกขวา Speed Duration ปรับเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม แล้ว Frame Sampling มาทำเป็น Reverse ดูบ้างครับ Reverse คลิกโอเคอ่ะทีนี้ตรงนี้ก็หายไป เคลียร์ออกไป in and out คลิปเราก็จะเหลือสั้นเท่าเดิม แต่เพิ่มเติมคือถอยหลังปุ๊บ นี่ดูการทำ reverse โดยความเร็วปกติเราก็ทำได้เป็นแบบนี้ reverse ความเร็วปกติประมาณนี้ คลิกขวา speed duration เอา reverse ออก คราวนี้เรามาเร่งเพิ่ม speed กันบ้าง การเพิ่ม speed จะไม่มีปัญหาเลยสำหรับ Ghost Effect หรืออะไร เพราะว่าสมมุติว่าถ้าเราเพิ่ม speed เป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าจากเดิม หนึ่ง วินาทีมีอยู่ ยี่สิบห้า เฟรม ตอนนี้ หนึ่ง วินาทีเราจะมี ห้าสิบ เฟรมแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องนั้นตัดปัญหาไป ปัญหา Ghost Effect จะมีเฉพาะ Slow Motion คลิกโอเค แล้วเรามาดูกัน นี่เพิ่ม speed ไม่มีปัญหาเรื่อง Ghost อ่าหรือทำแบบตลกตลกเป็นหนังการ์ตูนเลยก็ได้ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่จะเหลือนิดเดียวปุ๊บอืมเอาละคลิกขวา Speed Duration กลับมาเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม แล้วเราลองมาทำเป็นช่วงๆกันบ้างก็ได้นี่ อ่า เราเลือกช่วงนี้แล้วกัน กด C หรือ Razor Tool ตัดฉุบเข้าไป เลื่อนมา ปุ๊บ ตัดฉุบเข้าไป กด V แล้วดึงตัวนี้ออกมาไกลๆก่อน จากนั้นลองมาทำ slow motion เฉพาะคลิปนี้กันบ้าง เอาเป็น ห้าสิบ คลิก โอเค แล้วกดที่ gap กด delete อ่ะ แบบนี้ก็ทำได้ พอจะขึ้นปุ๊บก็ช้า ตุ๊บ แล้วก็เร็วเหมือนเดิม มันก็โอเคอยู่นะ แต่ถ้า ถ้าเรา slow เยอะกว่านี้ล่ะ เป็น ยี่สิบ ปุ๊บ คลิกตรง gap delete แล้วลองดูใหม่ จะเน้นเฉพาะช่วงขึ้นเนินตรงนี้ แล้วก็ลง กรึบขึ้นมา ซึ่งมันก็โอเคอยู่ แต่มันจะมีวิธีที่ดีกว่านี้และ smooth กว่านี้นั่นก็คือการทำ Speed Ramping ทำยังไง Delete ออกไปแล้วยืดมาให้เต็ม อันนี้เป็นความเร็วปกตินะครับ ผมยืดมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ Frame Sampling วิธีการทำไปที่หน้าต่าง Effect Control นี่ครับ ตรงนี้ครับ Speed Ramping เราสามารถทำตรงนี้ได้เลย แต่มันจะไม่สะดวก เรามาทำที่ Track Video จะสะดวกกว่า กด Alternate ขยายให้กว้างขึ้นมาอีก มาคลิกขวาตรง เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยครับ คลิกขวา Motion ก็คือคุณสมบัติพื้นฐานเหมือนกันเลยครับกับฝั่งนี้ นี่คือ Motion คุณสมบัติพื้นฐาน Opacity ตอนนี้ Opacity มีจุดดำอยู่นั่นหมายความว่าเจ้าเส้นกราฟตรงนี้ฮะ นี่คือเส้นกราฟนะครับ เป็นเส้นของ Opacity อ่าก็คือตัวนี้ ถ้าฝั่งนี้ก็คือ Opacity คือตัวนี้นะครับ คือตัวนี้ อีกตัวหนึ่งคลิกขวา Time Remap Speed ก็คือตัวนี้ นี่ครับ Time Remap Speed ถ้าทำตรงนี้แล้วมันจะไม่สะดวก ทำตรงนี้จะสะดวกกว่า คลิกขวา เราจะเปลี่ยนเส้นกราฟนี้จาก Opacity เป็น Time Remap Speed อ้าวคลิกดูใหม่ ตอนนี้จุดสีดำมาอยู่ที่ Speed แล้ว เส้นกราฟเส้นนี้ก็จะเป็นเส้น Speed การทำ speed เรามาเลือกจุดเหมือนเดิมครับอ่าสมมุติว่าช่วงนี้กำลังจะขึ้นเราจะเน้น slow motion ช่วงนี้ เราไปที่ตัวนี้ครับ Pen Tool เราสามารถคลิกสร้าง keyframe ตรงนี้ได้โดยใช้เครื่องมือปากกา Pen Tool คลิกตุ๊บเข้าไปก็จะเกิด keyframe ขึ้น เลื่อนมาจนถึงตอนกำลังจะลงประมาณนี้ คลิกสร้างอีกจุดหนึ่งแล้วไปที่ selection tool จากนั้นการปรับ speed หรือลด speed สามารถทำได้ตรงนี้ครับ เมื่อเอาเมาส์ลูกศรไปชี้ที่เส้นกราฟเนี่ย เราสามารถคลิกแล้วดึงขึ้นก็คือการเพิ่ม speed ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ของ speed ก็จะแสดงให้เราเห็นด้วยอ่าช่วงนี้เอาสัก หนึ่งร้อยสามสิบ ก็ได้ ฝั่งนี้ก็เช่นกัน ดึงขึ้น ช่วงที่เราไม่เน้น อยากให้ผ่านไปเร็วๆ แต่เนื้อหายังเท่าเดิมเราก็ up speed ขึ้นไป ส่วนตรงนี้ตอนนี้มันเป็นร้อยอยู่ เราจะเน้นก็คือจะทางให้ตรงนี้มันกว้างๆเน้นเวลาช่วงนี้ให้มันกว้างๆ ให้คนได้มองกันช้าๆ นานๆ เราก็ลด speed ลงอพอลดแล้ว ช่องนี้มันก็จะกว้างขึ้น ลดลงเหลือตัวเลขสักอ่ะยี่สิบเก้า ก่อนก็ได้ แล้วลองดูอ่าเริ่มต้นมันก็จะเร็ว ตรงนี้ก็ปุ๊บ ช้าอ่าแล้วก็เร็วอ่านะครับ ทีนี้ตอนนี้ความแตกต่างมันยังไม่ชัดเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วมันเหมือนตกหลุมหรือตกขั้นบันไดนะฮะ speed มันถ้าจะให้ smooth กว่านี้อลองดึงมาอีก ให้มัน slow กว่านี้เอาที่ ยี่สิบ แล้วกัน แล้วดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมมันก็ไม่ลื่นอ่ะพอตอนลงก็ไปเลย จะให้มันดู smooth กว่านี้เรามาดูตรงนี้ครับ keyframe นี้มันมีซ้ายขวาเราสามารถแยกออกมาได้ เมื่อแยกแล้วทุกอย่างเป็นการปรับความเร็วนะ ช่วงนี้เวลาก็จะมีผลกับตำแหน่งพวกนี้เหมือนกัน คลิกเราจะเห็นเป็นแขนด้วยนะมีแขนด้วย ฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ ฝั่งนี้เอาคลิกแล้วดึงมา ถ้าดึงมาฝั่งนี้ไม่ออกก็เท่ากับว่าต้องดึงมาฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งดึงอีกฝั่งหนึ่งมา นี่ประมาณนี้ให้ออกมาอย่างนี้ เมื่อแยกออกจากกันแล้วมาหาจังหวะใหม่ เราสามารถผลักมา มันก็จะ ถ้าดึงฝั่งนี้แค่ได้ซีกเดียว เราก็มาดึงฝั่งนี้ มันจะได้ทั้งสองตัวตามกันมา อ่า เพื่อที่จะได้ให้ลงตรงนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ ก็ ประมาณนี้ดึงดูตรงนี้ด้วย สามารถดึงมาได้อีก นี่แหละประมาณนี้ ลองดูครับ มันก็จะค่อยๆขึ้นอ่าดู ดีกว่า แล้วตอนลงก็ค่อยๆเร็วนี่ นี่คือการทำ Speed Ramping ดูอีกทีหนึ่ง ฟู ค่อยๆ แล้วก็ลง ฟุบ นี่ ทีนี้มันยังสวยกว่านั้นได้อีกนั่นก็คือมาทำกับตรงนี้ ถ้าเปรียบเหมือนรถที่กำลังจะขึ้นสะพานเนี่ย ตรงคอสะพานตรงนี้ถ้าคนนั่งรถเมล์หรือขับรถเร็วๆเนี่ยจะรู้สึกเลยว่ามันสะดุด เราสามารถดัดแขนได้ครับให้มันเป็นรูป S curve นี่มันก็จะ smooth ยิ่งขึ้นคลิก เช่นการดึงแขนมา ทำให้เป็น S curve มันก็จะยิ่ง smooth เข้าไปใหญ่ ฟูอ่าดู รื่นขึ้นไหมฮะ ครับ นี่คือการทำ Speed Ramping จะทำกี่ช่วงก็ได้ จะยกให้มันแตกต่างไปกว่านี้ก็ได้นี่ครับตรงนี้เอาสัก ร้อย เก้าสิบตรงนี้ก็ร้อย เก้าสิบ เช็คตรงนี้ใหม่ ตรงนี้เป๋ไปละ ดึงเข้ามา มันมีผลไปกับทุกๆ keyframe เลย ช่วงนี้ฟู แล้วช่วงนี้ก็ต้องดึง เข้ามาด้วย เพราะมันจะเป๋เพี้ยนไปละ นี่ พอดีเลย อ่ะลองดู สวยงาม แล้วก็ฟุบนี่ ขอดัดแขนตรงนี้อีกนิดนึง อ่า อ่ะ อีกทีหนึ่ง สวยงามมาก รื่นเลย ก็ส่งให้มีการตื่นเต้นมากขึ้น เอาละครับ นี่คือวิธีการทำ Speed Ramping อย่าลืมนะครับ ถ้าจะทำ Slow Motion ต้องถ่ายที่ frame rate สูงๆไว้ก่อนได้เปรียบ สูงมากเท่าไหร่ยิ่งดี แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป สำหรับบทเรียนนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ